ก่อนก่อนอื่นเนี่ยมาดูว่าความประเสริฐของการอาบน้ำละหมาด นะ ประการที่หนึ่งก็คือ การอาบน้ำละหมาดนั้นเป็นหนึ่งในสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารัก เพราะอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าอินนัลลอฮะยุฮิบบุตตะวาบีนวะยุฮิบบุลมุตะฏอฮิรีนแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงรัก บรรดาตะวาบีนบรรดาคนที่ทำการเตาบัตตัว มากๆวะยุฮิบบุลมุตะฏอฮิรีนและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นรักบรรดาคนที่ทำการทำการตอฮาเราะห์ ทำการ อาบน้ำละหมาดทำการขจัดตัวเองให้หมดจากสิ่งสกปรกต่างๆให้มันออกไปจากตัวเรานะประการที่สองการอาบน้ำละหมาดเป็นหนึ่งในสาเหตุของการเข้าสู่สวรรค์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามามินมุสลิมยะตะวัดฎอฟะอัฮซะนัลวุฎูไม่ว่าใครก็ตามมุสลิมคนไหนก็ตามที่ได้ทำการอาบน้ำละหมาดแล้วเขาก็มีการอาบน้ำละหมาดอย่างดีซุมมะยะกูมฟะยุศ็อลลีรอกอะตัยน์แล้วเขาก็ลุกขึ้นทำการละหมาดสองรอกอะตมุกบิลุนอะลัยฮิมาบิกัลบิฮิวะวะจฮิฮิ โดยที่มุ่งตรงในการละหมาดด้วยกับ ใบหน้าของเขาด้วยกับหัวใจของเขาอิลลาวะญะบัตละฮุลญันนะห์ เขาจะได้เข้าสู่สวงสวรรค์ของของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กอลซอฮาบะห์ที่รายงานหะดีษอุกบะห์บินอามิร ได้บอกว่ากุนตุมาอัจวะดะฮาซา เขาได้บอกว่าแล้ว ทำไมมันถึงได้เป็นเป็นความประเสริฐที่มันดีมากมายขนาดนี้ ฟะอิซากออิลุนบัยนะยะดัยยะยะกูลอัลลตีกับลฮาอัจวัตฟะนะซัรตุฟะอิซาอุมัรกาลอินนีกัดรออัยตุกะจิตะอานิฟันมามินกุมมินอะฮัดตะวัฎฎอฟะยุสบิกุลวุฎูซุมมะยะกูลเขาบอกว่ามีหะดีษก่อนหน้านี้ที่มีความ มีความประเสริฐเหนืออีกว่าที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าไม่ว่าใครก็ตามที่อาบน้ำละหมาดแล้วก็มีการอาบน้ำละหมาดให้ให้ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วเขาก็บอกว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อิลลาฟุติฮัตละฮูอับวาบุลญันนะฮ์อัสซะมานียะห์ ใครที่อาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วอ่านดุอาต้นนี้เนี่ยประตูสวรรค์ทั้งแปดจะถูกเปิดให้เขายะดคุลูมินอัยฮาชาเขาจะได้เข้าไปประตูไหนก็ได้ที่เขาอยากจะเข้า พี่น้องความประเสริฐตรงนี้ ถามว่า ง่ายไหมครับ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเวลาที่เราเรียนรู้แล้วเนี่ยมันง่ายแต่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทำการตำหนินะตำหนิบรรดาบรรดาชาวคัมภีร์นะว่าวะลายะกูนูกัลลซีนอูตุลกิตาบะมินกับลฟะตอละอะลัยฮิมุลอะมัดฟะกะซัตกุลูบุฮุม บอกกับพวกเราว่าพวกเจ้าเนี่ยอย่าไปเป็นเหมือนกับบรรดาคนที่รับคัมภีร์ก่อนหน้านี้บรรดาชาวคัมภีร์เนี่ยว่าอะไรฮะ ฟะตอละอะลัยฮิมุลอะมัดฟะกะซัตกุลูบุฮุม พอระยะเวลาเนิ่นนานไปเนี่ยหัวใจของพวกเขาก็ แข็งกระด้าง หมายความว่าเวลาผ่านไปเนิ่นนานเนี่ยหัวใจของพวกยะฮูดและก็นอซอรอเนี่ยมันมันมันแข็งกระด้าง อะไรที่เป็นมีผลบุญอย่างมากมายเนี่ยเราลืมกัน เราลองมาคิดดูนะว่าเราเราลืมอะไรไป ไปบ้าง ในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ย อะไรก็ตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้เราทำเป็นประจำเนี่ยนะสิ่งนั้นจะมีความประเสริฐอย่างมาก อายะกุรซีหลังจากละหมาดครบห้าหลังจากละหมาดทั้งห้าเวลาเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าใครก็ตามที่ละหมาดเสร็จแล้วแล้วเขาอ่านอายะกุรซีเนี่ยเขาจะได้เข้าสวงสวรรค์เพราะเราเอาใจใส่กับการการอ่านในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้หรือเปล่าและในดุอาหลังการละหมาดเนี่ยอย่าว่าแต่พวกท่านเลยนะฮะแม้กระทั่งบรรดาโต๊ะครูที่มาสอนเนี่ยบางคนสอนไปจนกระทั่งว่าสอนไปเรื่องราวต่างๆแต่ลืมในความประเสริฐที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกแม้กระทั่งการละหมาดในซอฟฟัลอวัลละหมาดในในซอฟแรกที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าถ้าหากว่าถึงแม้ว่าจะต้องมาแย่งกันต้องจับฉลากกันคนที่รู้ความประเสริฐของการละหมาดในซอฟอวัลเนี่ยก็จะแย่งกันมาเพราะฉะนั้น ความประเสริฐในการอาบน้ำละหมาดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเราไว้อาบน้ำละหมาด ให้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็ไปละหมาดสองรอกะอัตอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้บอกเราว่าแล้วให้เขากล่าวว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชวะอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ ประตูสวรรค์จะเปิดให้กับเขาทั้งแปดประตู แล้วอยากจะเข้าประตูไหนก็ ก็เข้าได้ อีกรายงานหนึ่งจากท่านอุมัรบินคอตตอบได้บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามันตะวัดฎอฟะอัฮซะนัลวุฎูใครก็ตามที่อาบน้ำละหมาดแล้วก็ตั้งใจอาบน้ำละหมาดอย่างนี้ตรงนี้บอกให้เรารู้ว่าเวลาที่เราจะทำการอาบน้ำละหมาดเนี่ยไม่ใช่ว่าเราอาบแบบผ่านๆไปแต่ให้เราคิดอยู่เสมอว่าเรากำลังอยู่ในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ เรากำลังอยู่ในอิบาดะห์ที่มีความประเสริฐที่มีความสำคัญว่าถ้าหากว่าเราตั้งใจอาบน้ำละหมาดอย่างดีเนี่ย ทุกอิริยาบถในการมาละหมาดของเรานะพี่น้องมันส่งผลกับการละหมาดอย่างมีความคุชัว อย่างมีความนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ การฟังเสียงอาซานโดยตั้งใจแล้วคิดตามความหมายไป การฟังเสียงอิกอมะห์ตอนที่เรากำลังจะลุกขึ้นทำการละหมาด การอาบน้ำละหมาดอย่างตั้งใจในการละหมาดเพื่อเราจะมาเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การสวมใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมในการที่เราจะมาหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วการเดินมาละหมาดทุกอย่างเนี่ยเป็นความเป็นสิ่งที่ มีส่วนในการที่จะให้เราละหมาดอย่างมีความคุชัวมีความน้อมน้อมอุมัรได้บอกว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าใครก็ตามอาบน้ำละหมาดแล้วเขาตั้งใจอาบน้ำละหมาดอย่างดี ซุมมะกาลอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมมะจอัลนีมินัตตะวาบีน วะจอัลนีมินัลมุตะฏอฮิรีน ฟุติฮัตละฮูซะมานียะตะอับวาบินญันนะห์ ประตูสวรรค์ทั้งแปดจะถูกเปิดให้กับเขายะดคุลุมินอัยยิฮาชา เข้าประตูไหนก็ได้ หะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีและเชคอัลบานีได้บอกว่าหะดีษซอฮีฮ์ เป็นหะดีษที่ใช้เป็นหลักฐานหมายความว่าสำนวนที่มีเพิ่มขึ้นมาคืออัลลอฮุมมะญะอัลนีมินัตตะวาบีนวะญะอัลนีมินัลมุตะฏอฮิรีนเป็นสำนวนที่ถูกต้องซาบิตถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ่งหนึ่งนะพี่น้องที่เราจะต้องคิดอยู่เสมอว่าหะดีษเนี่ย เวลาที่มีสำนวนไหนก็ตามที่เป็นหะดีษซอฮีฮ์จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หะดีษนี้จะบันทึกโดยบุคอรีมุสลิมหะดีษนี้จะบันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีแต่ทั้งหมดเป็นหะดีษซอฮีฮ์ ให้เราพยายามปฏิบัติด้วยกับหะดีษซอฮีฮ์ให้ได้แต่ไม่ใช่ครั้งเดียวก็ตาม อย่างเช่นดุอาอิสติฟตาห์เนี่ย มีหลายมีหลายหลายตัวบทมากดุอาในเรื่องของการหลังอาบน้ำละหมาดที่เราละหมาดเสร็จเนี่ยก็มีหลายตัวบทที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเรามาเพราะฉะนั้น เราเลือกตัวบทที่เราเห็นว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ที่สุดแต่เราอย่าไปทิ้งหะดีษซอฮีฮ์บทอื่นหมายความว่าบางครั้งเราอ่านบทนี้ บางครั้งเราอ่านบทนั้น อย่างดุอาอิสติฟตาห์ อัลลอฮุอักบัรกะบีรวัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอ หะดีษซอฮีฮ์ วัจญะฮตุวะจฮิยะลิลลซีฟะตะรัสสมาหะดีษซอฮีฮ์ ซุบฮานะกัลลอฮุมบิฮัมดิกะวะตะอาลาจัดดุกะหะดีษซอฮีฮ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านนบีอ่านบทนี้บ้างอ่านบทนี้บ้างอ่านบทนี้บ้างการทำตามสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือการ อ่านบทนี้บ้างอ่านบทนี้บ้างอ่านบทนี้บ้างสิ่งที่เราได้ก็คือการละหมาดของเราหรือการละหมาดของเราถ้าเราอ่านดุอาหลังหลังละหมาดเนี่ยการปฏิบัติของเราเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นเหมือนหุ่นยนต์ ตักบีรมา อ่านเหมือนหุ่นยนต์ชีวิตเรามันจะคือเหมือนกับทุกการอ่านของเรามันมันเหมือนเดิมหมดเลย จนกระทั่งว่าในการอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ของเราเนี่ยที่อัลลอฮ์ได้บอกว่าอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม เราขอต่ออัลลอฮ์นะโปรดนำข้าพระองค์สู่ทางที่เที่ยงตรง ทุกวันเราขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าขอให้เราได้เดินบนเส้นทางที่เที่ยงตรงวันละสิบเจ็ดครั้งเป็นอย่างน้อยแต่บางทีเราเราอ่าน เลยไปจนกระทั่งเราหลงลืมว่าเราได้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นให้เราเอาใจใส่กับการ การ <coughs> การอาบน้ำละหมาดนะแล้วเวลาที่เราทำการอาบน้ำละหมาดเนี่ยสิ่งที่เราจะปฏิบัติก็คือหนึ่งคือการที่เราตั้งใจอาบน้ำละหมาดให้ให้ดีและก็ครบถ้วนสมบูรณ์ประการที่สองก็คือมีสุนนะห์ให้เราทำการละหมาดที่เรียกว่าสุนนะห์หลังวูฎูสุนนะห์หลังอาบน้ำละหมาดเนี่ยสองรอกะอัตเพราะว่าการละหมาดนี้เนี่ยดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทนั้นนะนะว่าจะเป็นหนึ่งในสาเหตุในการที่ให้เราได้ทำการเข้าสู่สวงสวรรค์อีกประการหนึ่งก็คือส่งเสริมให้เราทำการ กล่าวดุอาหลังอาบน้ำละหมาดอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮุอัลลอฮุมมะญะอัลนีมินัตตะวาบีนวะญะอัลนีมินัลมุตะฏอฮิรีนอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุของการที่ได้เข้าสู่สวงสวรรค์เหมือนกัน อีกเหตุการณ์หนึ่ง ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในหัวของหลายๆคน ก็คือเรื่องราวของท่าน บิลาล นะที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เรียกบิลาลมาแล้วก็บอกว่า ยาบิลาล บิมาซะบักตะนีอิลันญันนะห์บิลาล เจ้าเนี่ยนำหน้าฉันไปสู่สวรรค์ได้ยังไง มาดะคันตุนญันนะห์กัดอิลลาซะมิอตุคัชคอชะตักอามามี เวลาฉันได้เข้าสวรรค์ไปเนี่ยฉันได้เห็นได้ยินเสียงย่างก้าวของเจ้าเนี่ยอยู่ข้างหน้าฉัน ดะคัลตุนบาริฮะอันญันนะห์ฟะซะมิอตุคัชคอชะตักอามามีฟะอาตัยตุอะลากัศรินมิรบะอินมุชริฟินมินซะฮับแล้วฉันก็ได้ไปที่กัศร ไปที่พระราชวัง ที่เป็นพระราชวังที่ที่มีการประดับประดาอย่างมากมายด้วยกับทองคำ ฟะกุลตุลิมันฮาดัลกัศร ฉันก็เลยถามแน่นอนฮะท่านนบีถามจิบรีลว่า ราชวังนี้เนี่ยเป็นของใครกอลูลิรอจุลินมินัลอาหรับ เขาก็ตอบท่านนบีว่าเป็นของ ชาวอาหรับคนหนึ่ง ฟะกุลตุอานะอาหรับบีลิมันฮาดัลกัศรท่านนบีก็บอกว่าฉันเนี่ยแหละคนอาหรับและ พระราชวังนี้เนี่ยเป็นเป็นของใครกอลูลิรอจุลินมินกุเรช เขาก็เลยบอกกับท่านนบีว่า เป็นของชายคนหนึ่งที่เป็นชาวกุเรชท่านนบีก็เลยบอกว่าอานะกุรชี ฉันก็เป็นชาวกุเรชลิมันฮาดัลกัศรท่านนบีเลยถามว่าแล้วพระราชวังนี้เนี่ยเป็นของใครกอลูลิรอจุลินมินอุมมะติมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขาก็เลยบอกว่าพระราชวังนี้เนี่ยเป็นของคนหนึ่งที่เป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กุลตุอานะมุฮัมมัดลิมันฮาดัลกัศร ท่านนบีได้บอกว่าฉันเนี่ยคือมุฮัมมัด และพระราชวังนี้เนี่ยเป็นของใครกอลูลิอุมารบะนิลค็อฏตอบ พวกเขาก็บอกว่าพระราชวังนี้เนี่ยเป็นของอุมัรบินค็อฏตอบฟะกอละบิลาล ยารอซูลุลลอฮ์ บิลาลก็เลยบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ยารอซูลุลลอฮ์ มาอัซซันตุกัตอิลลาศ็อลลัยตุรกะเตน ทุกครั้งที่ฉันทำการอาซานเนี่ยฉันก็จะละหมาดสองรอกะอัตวะมาอัศาบะนีฮะดะซุนกัตอิลลาตะวัฎฎอตุอินดะฮาและเวลาทุกครั้งที่ฉันได้ทำการไม่ว่าไม่ว่าตอนที่ฉันได้ได้ได้มีหะดัษเสียน้ำละหมาดเนี่ยฉันก็จะอาบน้ำละหมาด วะรออัยตุอันนะลิลลาฮิอะลัยยะรอกะอะตัยและฉันก็เห็นว่าฉันจะต้องทำการละหมาดสองรอกะอัต ฟะกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิฮิมา ท่านนบีก็เลยบอกว่าด้วยกับทั้งสองนี่แหละที่ผมบอกว่าของอุมัรใช่ไหมฮะจริงๆเป็นของบิลาล แล้วท่านนบีก็ถามบิลาลว่าด้วยสาเหตุอะไรบิลาลที่เจ้าได้ได้ได้ มีอามันอะไรที่เจ้าได้ทำเป็นอามันพิเศษ ที่มันไม่ได้เหมือนคนบิลาลเลยบอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าทุกครั้งที่เขาได้อาซานแล้วเนี่ยเขาต้องละหมาดสองรอกะอัตแล้วทุกครั้งที่เขาเสียนละหมาดเขาก็จะทำการอาบน้ำละหมาดและอาบน้ำละหมาดเสร็จเนี่ยเขาก็เห็นว่าจะต้องมาละหมาดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองรอกะอัตท่านนบีเลยบอกว่าด้วยกับสองรอกะอัตนี้แหละที่ที่พวกเจ้าได้กล่าวละหมาดและมาละหมาดสองรอกะอัตนี้แหละที่เจ้าได้เข้าสู่สวรรค์ เพราะฉะนั้น สวรรค์ไปง่ายไหมฮะ ง่ายนะ แต่ในความง่าย มันมีความยากอยู่ เพียงแค่ว่าในชีวิตเราตั้งแต่วันนี้เนี่ย จนกระทั่งเราจะเสียชีวิต ทุกครั้งที่เราเสียน้ำละหมาด ทุกครั้งที่เราเสียน้ำละหมาด เราไปอาบน้ำละหมาด อาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาละหมาดสองรอกะอัตเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพียงแค่นี้เนี่ยเราจะได้เข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนนะพี่น้องเวลาที่เราทำสิ่งที่เป็น เป็นเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งมุสตะฮับ ตัวนี้เนี่ยมันจะบ่งบอกให้เราบ่งบอกให้เห็นถึงว่าเราเอาใจใส่กับสิ่งที่เป็นวาญิบ เหมือนกับเวลาที่เราเรามีเราไปทำงานเนี่ยนะ งานที่เป็นงานหลักของเราเราปฏิบัติแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำในสิ่งที่เป็นตะตะวะ ทำสิ่งที่เป็นเป็นสิ่งที่เป็นเป็นอาสาสมัครเนี่ยเมื่อนั้นแหละเราจะถูกมองว่าเราเป็นคนที่เอาใจใส่กับกับคนที่เราร่วมงานด้วย แล้วเวลาที่เราทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนว่าบทบัญญัติที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมาก็คือการทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ แล้วเวลาที่เราทำการอิบาดะห์แล้วเนี่ย ที่เป็นวาญิบ เราทำสิ่งที่เป็นมุสตะฮับที่เป็นสุนนะห์เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกให้เรารู้ว่าเราเอาใจใส่กับการเข้าใกล้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ อีกประการหนึ่งประการที่สามในสิ่งที่เราจะเห็นในความความประเสริฐของ การอาบน้ำละหมาดเนี่ยก็คือการยกระดับขั้นของเราดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าอะลาอะดุลลุกุมอะลามายัมฮุลลอฮุบิฮิลคอตายาวะยัรฟะอุบิฮิดดะรญาตบอกว่าฉันจะบอกกับเจ้าไหมว่าถึงสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำการลบล้างบาปแล้วก็จะยกระดับขึ้นให้เนี่ยท่านบรรดาซอฮาบะห์ก็บอกว่าบะลายารอซูลุลลอฮ์บอกว่าเอาสิท่านนบีก็บอกว่าอิสบากุลวุฎูอะลัลมะการิฮ์วะกัษเราะตุลคุตาอิลัลมะซาญิดวันติฎารุสศอลาบะอดัสศอลาฟะดาลิกุมุรริบาตท่านนบีได้บอกว่าให้ทำการอาบน้ำละหมาดให้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็ให้เดิน ย่างก้าวมากๆในการเดินไปมัสยิดแล้วการรอละหมาดหลังจากที่ได้มีการละหมาดหมายความว่าละหมาดเรียบร้อยแล้วแล้วก็รอในการละหมาดต่อไปนะฟะดาลิกุมุรริบาตอันนี้แหละเป็นสิ่งที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยได้เข้าสู่สวงสวรรค์อิหม่ามอันนะวะวีได้บอกว่าการ อาบน้ำละหมาดให้ครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยคืออาบให้ครบถ้วนสมบูรณ์ในเรื่องของอัรการ ซิฟะห์คุณลักษณะของการอาบน้ำละหมาด และส่วน อาลันมากาเรเนี่ยคือแม้กระทั่งในในตอนที่มีอากาศหนาวน้ำเย็น ก็ให้เราทำการตั้งใจในการอาบน้ำละหมาด เพราะนั้นนี่คือนี่คือหนึ่งใน หนึ่งในความ ความประเสริฐของการอาบน้ำละหมาดซึ่งมีมีความประเสริฐท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้อย่างเยอะแยะมากมาย